สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ Minor Change แล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2000 VTEC Minor Change เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2006 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาท ส่งเดือนละแค่ 5,000 บาทเองนะคะ คันนี้มี cool box ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ แอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2000 VTEC Minor Change เกียร์ออโต้ปี 2006 แล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 229,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมาก ๆ เลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทค่ะ นี่ค่ะ มี cool box ด้วยนะคะ เครื่องเสียง Standard AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้ค่ะ ขับดีสุดๆเลยนะคะ ราคาแล้วก็ตั้งไม่แพงด้วยนะคะ สภาพดีแอร์เย็นเจี๊ยบกว้างนั่งสบายที่สำคัญมี cool box ด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วย เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะคันนี้ น่าใช้ค่ะ อุยด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ที่พิเศษไปกว่านั้นที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นโต๊ะปิกนิกนะนี่ค่ะ เป็นโต๊ะปิกนิกสามารถกางออกมาได้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยคันนี้ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครมองหารถสภาพสวยๆนะ พร้อมใช้งานต้องเป็นคันนี้เลย ตั้งไม่แพงเลยขนของได้เยอะด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ 229,000 บาทเท่านั้น คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ สภาพดีค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์2,000เบนซินค่ะ เครื่องเดิมเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV Minor Change สภาพสวยๆต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ เดี๋ยวจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ